สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้พาเข้าป่าครับ เขาอังคารครับ มาเข้าป่าเขาอังคาร อำเภอนางรองครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาหาดอกดินนะครับ ดอกกระเจียวขาวหรือดอกกระเจียวแดงนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ของอร่อยแซ่บๆ ครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเริ่มออกครับ ตอนนี้กำลังเริ่มออก ดอกกระเจียวแดงหรือแล้วกะกระเจียวขาวนะครับ เข้าไปรับชมกันครับว่าวันนี้ผมจะได้อะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับ พี่น้อง ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับ พี่น้อง ไปครับ รับชมกันครับว่าวันนี้ผมจะได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ไป ดอกกระเจียวครับพี่น้อง ออกแล้วนี่ เห็นไหมครับ สวยๆ เลย ดอกกระเจียว เจียวแดงครับ สามดอกเลย กำลังกินเลยครับพี่น้อง ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ดอกนึงครับพี่น้อง แทงลึกๆ แทงแล้วก็งัด แทงแล้วก็งัด แทงงัด แทงงัด เหมือนกับอันหาหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย สวยงามครับ สวยงาม ดอกดิน ดอกกระเจียวขาว ดอกดินนะครับ สวยงาม ดอกครับ สวยๆ เลย ดอกนี้กำลังเพิ่งออก อ่ะ แทงก่อน แทงแล้วก็งัด คือหน่อไม้นี่ งัดงัด ทั้งแทง ทั้งแทง งัดงัด เออ พี่น้อง โอ้ย ลืมแทงต่ำไปโพด นี่ครับ ดอกดินสวยๆ เลย แทงต่ำโพด ไม่ถึงโคนเลยผม เฮ้ย เสียดาย เสียดาย ครับ อีกดอกหนึ่ง เริ่มเหี่ยวแล้ว เริ่มแก่แล้วนี่นะ แต่กินได้นะนี่ ยังกินได้ เห็นไหม ดอกดินอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ไปครับ หาต่อไปเรา ครับ โอ้ ไม่ใช่ดอกเดียว สามดอกโน้นพี่น้อง โอ้ย ผมนึกว่าดอกเดียว เห็นดอกเดียวนึงเมื่อกี้นี้ โอ้ สามดอก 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 มัน มัน หนึ่งดอกก่อน ผ่านไป แทงลงไปลึกๆ เลยพี่น้อง โคนมันอยู่ข้างล่างเนาะ แทงลงไปลึกๆ เลยครับ นี่ ดอกที่สอง แทงลงไปลึกๆ เลย นะครับ นี่สามดอกครับพี่น้อง ได้อีกสามดอกอีกแล้ว ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย